สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่คำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปที่2ค่ะของงวดวันที่1มีนาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันดีอีกแล้วว่าสั่นฝันจังไดคะคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ไปหน้ากับลบมากับมาเทียงเลขฝัน
ครับ
ว่ากุมารเทพเพิ่นมาบอกว่า ขอกินให้กินอีกนั่นเด้อกินบ่อิ่มเพิ่นว่าเสียงเลขนั่นเสียงเลขนั่น338
ครับ
ค่ะ
ให้กินอีกนั่นเด้อเพิ่นว่าให้กินน้อยโพดเพิ่นว่าเวลาอันนี้นั่นให้หมู่เพิ่นคือให้กินหลายแท้ให้หลายแท้เพิ่นคือให้ผมกินคือให้ผมกินน้อยๆผมกินอีกแน่ผมกินบ่อิ่มกุมารเพิ่นว่าเพิ่นตามมาแต่หน้า
ครับ
ตามมาแต่หน้า
จ้า
เป็นจังไดคือได้ตามมา
ไปหน้าเมื่อวานนี่เอาไปให้เพิ่นกินเอาไปขนมขหยังไปให้เพิ่นกินน้ำแดงให้เพิ่นกินเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่อิ่มเพิ่นว่าให้ขอกินอีกแน่
อืม
ค่ะ
บัดเทื่อให้หมู่เพิ่นคือให้กินให้บักหลายหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่บัดเทื่อให้เพิ่นเพิ่นให้น้อยๆเพิ่นว่านะ
ครับ
บัดเทื่อให้ผมคือให้น้อยแท้เพิ่นว่าผมกินบ่อิ่มให้ผมขอกินอีกเด้อ
ครับ
ก็เลยว่า
ค่ะ
ก็เลยบอกเพิ่นว่ากันอันนี้ก็ให้เพิ่นให้แม่ได้อีกที่ละแม่ก็สิอัน ให้กินหลายๆซื้อไปหลายๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเบิ่งหันนี่ก็หมานอยู่แม่นบ่ครับแม่อืมครับผมครับ
หมาน
อืม ค่ะ FC ก็มานำหลายคนเนาะค่ะ
หมานก็มาแต่พุ่น
ครับ
หมานก็มาแต่พุ่นละหมานนั่น
ครับ
ค่ะ
ก็เลยให้เพิ่น
ครับผม
เพิ่นเป็นกุมารน้อย
เป็นกุมารเทพเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนำมาแตหน้าแม่นบ่ครับคุณแม่
ตามมาแต่หน้าเมื่อวานเอาไปให้เพิ่นกินเด้แต่ว่า อันนี้แล้วก็เคยไปเคยมาก็เคยแต่ว่างอยู่เรื่อยให้กินอยู่เรื่อยนะ
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นว่าเพิ่นกินบ่อิ่มให้กินอีกนั่นเด้อเพิ่นว่า
ครับ
บัดเทื่ออันเอาให้หมู่เพิ่นคือให้ผู้เพิ่นผู้ละบักหลายหนึ่งเพิ่นว่า
อืม อืม
ครับอื มครับ
คำว่าให้หมู่เพิ่นคือให้หลายนี่คุณแม่ตีความหมายให้ฟังหน่อยค่ะ
ตีความหมายว่าให้พวกเคฟซี่นี่คือให้หลายให้หลายให้ถือกนะมันบ่ได้กินบ่อิ่มนะ
ค่ะ ค่ะ
มันกินบ่อิ่มมันว่า
ให้ FC คือให้หลายแท้
เออ
ในความหมาย
มาเที่ยว
คือว่านะ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่คิดว่าแนวนี้เนาะเพิ่นก็เลยว่าอยากกินหลายๆกว่านี้
คิดว่าแนวนี้ มัน
ครับ
อยากกินหลายกว่านี้อยากกินหลายกว่านี้ก็เลยให้
ค่ะ
อันแม่ได้เงินอีกแม่สิซื้อมาให้กินอีกเพราะว่าแม่นั่นบ่มีเงินก็บอก
อืมครับ ครับอืมครับครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่บ่มีเงินซื้อให้กินแม่มีเงินหน่อยๆแม่ก็ซื้อสมหน่อย
งวดนี้ ครับ ครับ
ค่ะ
กินบ่อิ่มให้กินอีกแน่เพิ่นว่า
งวดนี้ก็ขอให้มาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้มา ขอให้เข้าแล้วสิได้กินหลายกว่าเก่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขที่คุณแม่สิให้ล่ะคะ
338ตัวเก่า
338เนาะค่ะที่คุณแม่เสี่ย
ตัวเก่าน่ะ
338ครับ
เสียงเอาไปเสียงเพิ่
งใต้หมอนค่ะ
ก็ฝัน
นก็นำมาบัดนี้ฝันว่าเพิ่นนำมาเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่อิ่มบ่เทื่อแบ่งให้หมู่เพิ่นคือแบ่งให้หลายเพิ่นให้
ค่ะ อืม
ครับ
กินหลายให้เพิ่นกินหลายเพิ่นบ่ได้แบ่งว่าแบ่งอะนะให้เพิ่นกินหลายผมกินได้กินหน่อยๆผมกินบ่อิ่มขอกินอีกแน่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ อืมขอกินอีกแหน่เด้อ
ครับ ตัวเลข338นี่คลิปแรกคุณแม่ให้มาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้ที่ฝันว่าแต่หอนี่ ว่าจั่งใดกับคุณแม่
หอนั่นอันอาจารย์เพิ่นหัดธุดงค์นั่นล่ะเพิ่นก็
อืม
คือเพิ่นสิบ่เก่งปานใดดอกเพิ่นว่าเจ้านั่นเคยหอเก่งเจ้าหอเคยหอได้อัน
ครับ
หอเอาอันกดให้แน่นะเพิ่นว่ามันอยู่เทิงหลังคา
ครับ
วัด หลังคาวัดหลังคาหม่องใดหม่องหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยขึ้นเอาให้เพิ่นขึ้นเอาให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่าก็เลยเว้าเพิ่น โอ้ยจะแม่นบ่มีศีลน้ำใจพ่อแม่น้อก็เลยว่านะเอาให้แล้วก็บ่อันนี้เอาพ่อแม่เจ้าเอาให้อันเต็มกระตาอยู่เจ้ากินเบิดปีก็บ่เบิด
อืมครับ
พระธุดงค์นั่นบ่คะ
เพิ่นให้เนื้อ
ครับ
ค่ะ
พระธุดงค์นั่นว่าให้คุณแม่ ว่าพ่อแม่เจ้าเอาให้
เพิ่นว่า
เต็มกะตาอยู่กินเบิดปีก็บ่เบิด
เจ้าก็ กินเบิดปีก็บ่เบิดเพิ่นให้เนื้อเต็มกระตาเนื้อแห้ง
อืมครับ อืมครับ
อืมเป็นเนื้อแห้งเต็มกะตา
เต็มกระตาพ่อให้จากมาจากดำนาน่ะนะไปดำนาซอยพ่อปีงกะกัดบัดนี้
อืม ครับเพราะว่าคลิปที่คุณแม่เพิ่นให้มาคลิปแรกเพิ่นฝันเห็นพ่อกับแม่ที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นเสียไปแล้วนะครับเนาะบอกให้ไปดำนาให้เนาะครับเนาะคุณ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดำนาให้เพิ่
แม่เพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขมาครับผม
นก็ให้เนื้อใส่กระตามานะ
อ
ครับ
บัดมาแล้วเห็นพระเพิ่นอันนี้อยู่เพิ่นว่าโยมคือจังเจ้าก็เคยหอได้เคยหอ
ืม
อืม
เก่งข้อยเห็นเจ้าหออยู่ใดเพิ่นว่า
อืม
อืม
หอขึ้นเอาอัน
ค่ะ
กดให้แน่เพิ่นว่ามันอยู่เทิงหลังคาก็เลยเอาลงมาให้เพิ่นเอาลงมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ย่างหนีเอ้าก็เลยว่า
ครับ
เลยบ่มีของขวัญของหยังให้เลยเนาะอาจารย์
อืม ค่ะ
ครับ
โอ้ยบ่ได้ให้ดอกเพิ่นว่าอันพ่อแม่เจ้าให้มาเจ้ากินเบิดปีก็บ่เบิด
ครับ
เพิ่นว่า
อืม
ที่ในกระตาเจ้านั่นเจ้ากินเบิดปีก็บ่เบิด
ไปเบิ่งแล้วเป็นเนื้อแห้งแม่นบ่คะ
เนื้อแห้งมีแต่เนื้อแห้งเต็มกระตา
ครับ
โอ
อยู่
เนื้อ้แห้งเต็มกระตาเลย
คุณแม่นี่มาฝันต่ออีกเนาะค่ะ ฝันต่ออีกว่า
ว่า
พระอาจารย์ ใส่ให้ขึ้นไปเอากลดอยู่เทิงหลังคา
ครับฝันบอกว่าแม่ฮ้อได้
หอขึ้นไปเอา
ค่ะ ให้แม่หอขึ้นไปเอากลดมาให้อยู่เทิงหลังคา คุณแม่เอาลงมาให้แล้ว คุณแม่ก็เลยถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์คือบ่มีหยังให้
อืม
คือบ่มีรางวัลให้ พระอาจารย์ก็เลยว่า พ่อแม่ของคุณแม่นี่ ให้มาแล้วกินเบิดปีก็บ่เบิด
ครับ
ค่ะ ไปเบิ่งก็คือเป็นเนื้อแห้งอยู่ในกระตาเนาะค่ะ
ครับ
ความหมายนี่ คุณแม่คิดว่าจั่งใด
คิดว่าที่มันเบิดปีนะ
สิหมานเบิดปีเนาะ
อืมครับ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คิดว่าความหมายนี่หมายถึงว่าพ่อแม่ให้โชคมาแล้วในปีนี้เบิดปีกินจั่งใดก็บ่เบิด
จ้าจ้าให้เบิดปีก็บ่เบิดอาจารย์เพิ่นว่า
ค่ะ
กินเบิดปีก็บ่เบิดดอกในกระตาน่ะเนื้อในกระตากินเบิดปีก็บ่เบิดเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้หยังในอาจารย์เพิ่นก็ไปเลย
ค่ะ
ตอนขึ้นไปเอานี่คุณแม่ ได้ฮ้อขึ้นไปบ่ครับ
หอขึ้นไปเอาแล้วนะเพิ่นเองเพิ่นยังขึ้นบ่ได้เพิ่นว่าเจ้านั้นขึ้นได้เจ้านั้นหอได้หอไปเอาให้แน่เพิ่นว่า
อืม คุณแม่ก็เหาะขึ้นไปเลย
หอ กันนับ1 2 3ก็กั้นใจ โดดขึ้นไปเลย
หอบึ้มเลย
อืมอ๋อไปเลย
ไปเอาลงมาให้แล้วว่าย่างนี่นี่จากก็เลยว่าโอ้ยอาจารย์จะเป็นบ่มีน้ำใจเนาะก็เลยว่า
อืม
อืม
ค่ะ
บ่มีของขวัญก็บ่มีให้ บ่มีให้ดอกบ่ให้ดอกเพิ่นว่าเจ้าสิเอาไปหยังเพิ่นว่าพ่อแม่เจ้าให้นั่นเต็มกระตาอยู่เจ้ากินเบิดปีก็บ่เบิด
โอ
อืม้ครับ
เพิ่นว่า ก็เลยได้เจียงตัวเลขตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจียงไว้
เพราะว่าคลิปแรกคุณแม่ฝันเห็นพ่อกับแม่เพิ่นก็ให้เป็นเนื้อมาเต็มกระตาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อาจสิต่อเนื่องกันก็ได้ครับผมแต่ว่าตัวเลขก็เป็นตัวเก่าคือเก่า
อืม ค่ะ
ตัวเก่า
นะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ 338เนาะคุณแม่เนาะคุ้มเดียวค่ะ
ตัวเก่า ค่ะค่ะ
ค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
อืมบ่มีครับ
ค่ะ คุณแม่ล่ะคะ
บ่มีหยังดอก
บ่มีหยังเนาะค่ะ
ขอให้เคซี่สุขๆมันๆนำกันทุกคู่ทุกคนเด้อมันหมาน
ครับ
ค่ะ
มันหมานร่ำๆรวยๆ
สาธุสาธุ สาธุเนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณ แม่ค่ำหลายๆเนาะค่ะ ฝันเพิ่นก็บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุคนค่ะ ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 นี่ค่ะ ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่4ค่ะท่านผู้ชม เป็นงวดที่4เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ให้โชคมาแล้ว3งวดค่ะ ค่ะก็ขอให้ติดตามทุกคลิปค่ะ ขอให้ติดตามทุกคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าสาวหนิงกับบ่าวทองพูนนี่สิมาตามคุณแม่ ทุกความฝันเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นฝันนี่สิมาเก็บตกค่ะสิบ่ให้พลาดค่ะ เพราะว่าถ้าพลาดนี่อาจสิพลาดเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่ค่ำหลายๆเนาะค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะ ก่อนที่แม่ค่ำเพิ่นสิฝันเพิ่นได้เสี่ยงเลข3โตวเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็มาฝันเห็น กุมารเทพเนาะค่ะ กุมารเทพนำมาเฮือนเพิ่นว่าค่ะ มาบอกเนาะค่ะว่า เพิ่นกินบ่อิ่มเนาะค่ะให้คนอื่นคือให้หลายแท้เพิ่นว่า บัดให้กุมารเทพคือให้น้อยแท้เพิ่นว่าค่ะ กินบ่อิ่มอยากกินอีกเพิ่นว่าค่ะ แล้วคุณแม่เพิ่นก็ฝันต่อค่ะ เพิ่นฝันว่าพระอาจารย์นี่ บอกเพิ่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นเหาะขึ้นไปเอากดให้อยู่เทิงหลังคาเนาะค่ะ แม่ค่ำเพิ่นก็ได้เหาะขึ้นไปเอากดให้กับพระอาจารย์ พอเหาะลงมาแล้ว เอากดลงมาแล้ว พระอาจารย์ย่างหนีจากเนาะค่ะ แม่ค่ำก็เลยเว้าขึ้นว่า เป็นหยัง คือบ่ให้ของขวัญแม่ค่ำแน่ แม่ค่ำเอากดมาให้คือบ่มีน้ำใจ พระอาจารย์ก็เลยเว้าขึ้นว่า พ่อแม่เจ้าให้มาแล้วเนาะค่ะ กินเบิดปีก็บ่เบิด แม่ค่ำเพิ่นไปเบิ่งในตะกร้า เป็นเนื้อแห้งเนาะค่ะ เนื้อแห้งเต็มตะกร้าแม่ค่ำเพิ่นว่าค่ะ ที่ว่าพ่อแม่ให้มาแล้วเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แล้วแม่ค่ำเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลข3โตวเนาะค่ะ เลขตัวนั้นก็คือ338ค่ะ 338 ตัดเลนค่ะ 33 38 83เนาะค่ะ กลับนำค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝัน ของแม่ค่ำค่ะ ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ เลข 338 เป็นเลขของคลิปแรกเนาะค่ะ เป็นเลขของคลิปแรก ที่กุมารเทพบอกค่ะ หลักแม่ค่ำเพิ่นก็เอามาเสี่ยงไต่หมอนเนาะค่ะ เพิ่นก็มาฝันอีกเนาะค่ะ ฝันได้ตัวเก่าค่ะ 338 ค่ะ ค่ะกะวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชม มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ก็ขอให้มีโชคมีลาภและรางวัลใหญ่กับแม่ค่ำเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภ เฮงเฮงหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ